อักษรตาเนี่ยฐานเกิดของมันก็คือปลายลิ้นไปแตะที่โคนฟันบนนะเราดูรูปของลิ้นนะครับเนี่ยรูปของลิ้น เอาปลายลิ้นของเราไปแตะให้ได้และตัวตาเนี่ยเวลามันเป็นกัสรอกับเป็นดอมมะเนี่ยมันก็จะไปออกคล้ายคล้ายกับตัวโต๊ะเหมือนกันเพราะว่ามัน ตาก็มันตีโอก็มันตีอ่าตาก็มันตู้โต๊ะก็มันตู้นะครับอ่าตาเนี่ยมันจะตู้แต่ตัวโต๊ะเนี่ยมันจะอู้อู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้ถึงซิฟัตเราไม่รู้ถึงฐานเกิดเนี่ยบางครั้งเราก็จะเผลอไปอ่าน ตัวตาเป็นตัวโต๊ะตัวโต๊ะเป็นตัวตาได้นะเราจะไปอ่านว่า อุ้ยอู้ไม่ได้นะครับต้องที่ตู้แล้วก็ตัวตาว่ามันโดนสุกูลเนี่ยมันจะอ่านว่าอัตมันจะไม่อ่านว่าอัตตะอ่าอย่าไปสะท้อนนะอัตเนี่ยเราเอาลิ้นกดเอาไว้ที่โคนฟันบนให้ได้นะครับนี่คือฐานเกิดของตัวตานะครับ